ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง บ้านเด็กกำพร้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของเรานะเนี่ย เดือนนี้ไม่มีคนมารับเด็กไปเลยเหรอ สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาผีบ้านผีเรือน ขอให้มีคนใจบุญมารับเด็กไปเลี้ยงด้วยเถอะค่ะ เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆ เด็กเต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ย ดูสิ เฮ้ย ใจเย็นๆนะเจ๊ เดี๋ยวก็มีคนใจบุญมารับไป ถ้ามีคนใจบุญเยอะๆ เธอจะได้อยู่ตรงนี้เหรอโบ๊ท เฮ้ย ทำไมไม่มีคนมารับเธอไปนะโบ๊ท แต่ก็ดี จะได้อยู่ช่วยงานของฉัน เฮ้ย ฉันต้องไปเทรนเด็กก่อนนะ อ้าว ทุกคน อยากมีบ้านอยู่ไหม ทำตัวให้มันน่ารักหน่อย จะได้มีคนมารับไปเลี้ยงเข้าใจไหม ทำหน้าตาน่ารัก ทำหน้าสงสาร เศร้า เศร้าไว้ เข้าใจไหม บีบน้ำตาได้บีบเลย ถ้าอยากมีบ้านอยู่ และไม่อยากอยู่ที่นี่จนแก่ตาย ฟังที่เจ๊บอก เข้าใจไหม เข้าใจค่ะเจ๊ เธอตัวดีเลยนุ่น ไม่มีใครเขาเอา เอาหัวเราะ ยิ้ม มีความสุข รันรา เอาโบ๊ทไม่ต้องทำสิ เฮ้ย จริงๆเลย มีหน้าล่ะ ที่อื่นเขารับไปเลี้ยงหมดแล้ว ร้องไห้ อ้าว กันน้ำตาออกมา กลั่นมันออกมาจากหัวใจ ร้องเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย ร้องไห้มันยากนักหรอพวกเธอ เฮ้ย ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวไปฝึกอีกนะ เข้าใจไหม ดูสิ เจ๊พูดจนเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย บอส แล้วตอนนี้เรามีเด็กเล็กอีกกี่คนเนี่ย เออ เด็กเล็กมีสามเจ๊ เฮ้ย ว่างๆแกก็ไปหามอีกล่ะ ตามโรงพยาบาลน่ะ เข้าใจไหม แล้วนี่ แกเอาเด็กไปไว้ทำไมตรงนั้นน่ะฮะ บอส ก็เด็กร้องเสียงดัง โบ๊ทหนวกหู โบ๊ททนไม่ไหว ขังไว้ตรงนั้นก่อนเจ๊ ไปเอาออกมาเดี๋ยวนี้นะบอส เดี๋ยวเด็กก็ตายหรอก อยากติดคุกหรือไง นายก็รู้นี่ ว่าที่นี่คืออะไร สถานรับเลี้ยงเด็ก ครับเจ๊ เออเดี๋ยวไปดูเด็กต่อ ดีนะเนี่ย อยู่ช่วยฉัน เฮ้ย รู้ไหมว่าเด็กน่ะ เป็นตัวเงินตัวทองของเราเลยนะ ตายไปติดคุกแน่นอน เฮ้ย ทำไมไม่มีคนรับเลี้ยงเยอะๆนะ เราจะได้เงินเยอะๆไปด้วย บอส วันหลังอะ เอาเด็กอะขอขาวๆใสๆหน้าตาน่ารักหน่อยไม่ได้เหรอนี่เอามาดำอย่างกระถานเลยอะ เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย พรุ่งนี้ไปเอามาใหม่นะโรงพยาบาลน่ะเอาโรงพยาบาลดีๆหน่อยก็แล้วกัน เข้าใจไหม
เจ๊แบบนี้คนเขานิยมต่างชาติชอบมากเลยนะเด็กดำๆน่ะ
แป๊บหนึ่งมีสายเข้า ค่ะค่ะโอเคค่ะ มีคนจะมารับเด็กไปเลี้ยงแล้ว เราเตรียมรอรับเลย รวยรวย รวยแน่วันนี้
เจ๊ ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาหรือเปล่าเฮ้ยเจ๊นี่มันโนไปเรื่อยเลยนะ
ปะ เราไปรอดีกว่า คุณดุสิตกำลังจะมาเฮ้ย แค่คิดก็รวยแล้ว สวัสดีค่ะเชิญเลยนะคะคุณดุสิตเด็กของเราหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะอยากได้แบบไหนบอกได้เลยนะคะเด็กเล็กเด็กโต มีหมดผู้หญิงผู้ชายมีหมดค่ะ เด็กที่นี่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีนะคะเรื่องมารยาทไม่ต้องห่วงค่ะเรียบร้อยน่ารักทุกคนเชิญเลยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นเด็กโตนิดนึงนะคะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วมีตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปนะคะยังมีอีกนะคะแต่ตอนนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนละกันค่ะดูสิคะชอบคนไหนคะน้องเบล น้องเบสน้องนุ่น หรือว่า น้อง น้องโอ้ยชื่ออะไรเออน้อง เออช่างมันเถอะค่ะโอเคถ้ายังไง เรามาดูฝั่งเด็กเล็กกันบ้างนะคะอันนี้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะถึงหนึ่งขวบค่ะกำลังน่ารักเลยค่ะหน้าตาจิ้มลิ้มทุกคนเลยนะคะดูสิคะ เห็นไหมคะชื่อยังไม่ได้ตั้งนะคะเดี๋ยวไปตั้งเองก็ได้ค่ะจะเรียกว่าเออน้องชมพู่น้องแตงโม แล้วก็เออน้องมะขามไปก่อนก็ได้ค่ะดูสิคะแต่ละคน หน้าตาน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยพ่อแม่เขาไม่พร้อมจะเลี้ยงดูแลนะคะก็เลยให้อยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กของเราอยากให้หาบ้านหาคนดีๆมาให้นะคะ ถ้าคุณพร้อม ก็รับไปเลยนะคะวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
เออ คือผมยังไม่รับวันนี้หรอกดูไว้ก่อนน่ะ แต่ก็มีที่ถูกใจนะอยากได้เด็กเออสักสิบขวบช่วยเหลือตัวเองได้จะได้ไม่ต้องเป็นภาระผม ผมอยากไว้เฝ้าบ้านน่ะพอดีผมต้องไปต่างจังหวัดบ่อยไม่มีคนเฝ้าบ้านไม่อยากเลี้ยงหมา เข้าใจไหม เลี้ยงหมามันเห่าเสียงดังคนอื่น
เออเอออย่างนั้นเหรอคะ เออได้ค่ะ จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณดุสิตเลยนะคะ คือว่าเด็กโต เอ่อ เลี้ยงมานานแล้ว ค่าใช้จ่ายต้องสูงนิดนึงนะจ๊ะ ไหนจะทั้งค่าข้าวค่าไปโรงเรียนค่าเทอมค่าหนังสือ โอ้ยเยอะมากค่ะ ขอแค่ ห้าหมื่นบาทนะคะสำหรับเด็กโตค่ะ ค่าใช้จ่ายนะคะ นิดนึงนะคะ
อืม ไม่มีปัญหาสำหรับเงิน ขอให้รู้เรื่องก็พอ ถ้ายังไงพรุ่งนี้ส่งไปให้ผมที่บ้านเลยก็ได้
จะให้ส่งเคอรี่หรือว่า The Flash ดีคะ อืม ค่าบริการส่งอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณดุสิต ว่างๆ แวะมาชมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้อีกหนึ่งคนแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ย เดือนหนึ่งขายได้สักสิบคน ฉันก็ดีใจนะสิ เน่ พวกเธอ เตรียมตัวนะ อ้าว ยายนุ่น เธอไปก็แล้วกัน อย่าลืม เฝ้าบ้านเขาให้ดีๆล่ะ เข้าใจไหม เฮ้ย ดีใจด้วยนะ เธอไปอยู่ที่นั่น คงจะสุขสบาย ดูท่าทางคุณดุสิตเขาจะรวย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันจะสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงพวกเธอแล้วกัน สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เฮ้ย ไหนอีกทีสิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เฮ้ย สายไม่ว่างเหรอเนี่ย <laughs> วันนี้ก็อดไปนะจ๊ะพวกเธอ ไม่มีใครรับสายฉันเลย กินแซนด์วิชไปเหมือนเดิมแล้วกัน เข้าใจไหม กินสิ ฉันอุตส่าห์ทำสุดฝีมือเลยนะ ขนมปัง ปลาทูน่าเชียวนะ กินแล้วพวกเธอจะได้ฉลาด แข็งแรง กินไปเลย <laughs> ใช่สิ ฉันไม่ได้กดโทรนี่ ใครจะบ้าเลี้ยงพิซซ่า ตั้งหลายร้อย วันนี้ฉันจะมีการขายแนวใหม่ รู้สึกว่าจะปังมากเลย ก็คือการไลฟ์สดขายของนั่นเอง นี่ ไปเตรียมเด็กมา วันนี้ฉันจะไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก อ้าว เบลเหรอ อืม ทำตามที่โบ๊ทบอกแล้วกันนะ เธอจะได้ขายออก เข้าใจไหม เข้าใจค่ะเจ๊ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเบลนะคะ อายุสิบขวบ พ่อแม่หนูตายไปแล้ว หนูอยากมีบ้านค่ะ ใครจะรับอุปการะเลี้ยงดูหนู ติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ก คุณนายนะคะ ร้องไห้สิ ร้องไห้ ร้องไห้เยอะๆ คนจะได้สงสาร หนูอยากมีพ่อมีแม่ หนูอยากมีความรัก ถ้าใครสงสารหนู มารับหนูไปเลี้ยงด้วยนะคะ โอเค ดีมาก ดีมากเบล ดีมากเลย ถ้ามีคนรับเธอไปเลี้ยง ชีวิตเธอก็จะมีความสุขนะจ๊ะ ฉันขออวยพรให้เธอโชคดีนะเบล <laughs> เฮ้ย งานสบาย รายได้ดีด้วย